สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกับช่างพัดนะคะ สุพัตราพาสวยวันนี้จะมาบอกข่าวดีโปรโมชั่นเด็ดๆสำหรับลูกค้าที่อยากสักคิ้วสวย สักปากชมพู สักขอบตา inner eyeliner นะคะ ในราคาโปรโมชั่นเพียง หนึ่งพันเก้าร้อย บาท ไม่ผิดค่ะ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น จากปกติราคาที่ สองพันเก้าร้อย ถึง สามพันเก้าร้อย บาทค่ะ เพราะยุคเศรษฐกิจโควิดแบบนี้การเงินฝืดเคืองกันทุกคนใช่ไหมคะแต่ผู้หญิงเราก็ยังอยากจะสวยทุกคนเช่นกันค่ะ เพราะการมีคิ้ว การมีปากสีชมพูแล้วตื่นมาก็สวยเลย หรือสวยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยก็ว่าได้ค่ะ โดยที่คุณผู้ชายไม่ต้องเสียเวลารอนานนะคะ ในการแต่งตัวที่จะออกไปข้างนอกกันนั่นเอง โปรโมชั่นสักคิ้วสวย หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนี้จะมีสักคิ้วฝุ่น สักคิ้วสไลด์ สักคิ้วสามมิติ หกมิติ สักปากชมพู สักขอบตา inner eyeliner ราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ รายการละ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทค่ะ กติกามีอยู่ว่าลูกค้าต้องโอนจองมัดจำล่วงหน้า หนึ่งพัน บาทนะคะ เพื่อที่ลูกค้าจะได้คิวนั้นทันทีโดยที่ไม่ต้องเสียเวลารอนานค่ะ และช่างเองก็จะได้ไม่คอยเก้อนะคะ ว่าลูกค้านัดแล้วไม่มาตามนัดค่ะ แต่คุณลูกค้าสามารถเลื่อนนัดได้สองครั้ง เลื่อนนัดล่วงหน้าสองวัน หรืออย่างน้อย สองถึงสาม ชั่วโมง ในเวลานัดหมายนะคะ เมื่อลูกค้าโอนจองแล้วช่วยแนบสลิปมาด้วยนะคะ แล้วก็นัดวันเวลาได้เลยค่ะ ถ้าท่านใดสนใจสามารถโทรสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ที่ ศูนย์ หก ห้า สี่ เก้า หนึ่ง เก้า หก เก้า เก้า ช่างพัดเองค่ะ ถ้าชื่นชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกริ๊งๆให้ช่างพัดด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชม สวัสดีค่ะ